สวัสดีครับ วันนี้พี่อั่งเปามาเยี่ยมคิตตี้ครับ อ่ะจุ๊บน้องก่อน จุ๊บน้องอ่ะ จุ๊บน้องไง โอ้หอมไหม
ผม
น้องหันมองอะไร
หันมองพี่
หันมองพี่ไม่อั่งเปาอ่ะหันมองอะไร
หันมองคิตตี้
คิตตี้ โอ้โห อ่ะจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อย จุ๊บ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 เบาๆโอ้โห หอมไหมน้องหอมไหม
หอม
หอมเหรอกับอั่งเปาใครหอมกว่า
อั่งเปา
เอ้าไม่ใช่น้องหอมกว่าเหรอ
น้องกับคิตตี้กับอั่งเปา
เหรอใครเป็นน้องสาว อ๋อใครเป็นพี่ชาย อ้าว จะเลี้ยงคิตตี้ได้ไหม เลี้ยงได้เหรอ อ๋อดูน้องใส่ถุงมือ น่ารักไหม
น่ารัก
เหรอ อย่าไปบีบน้องแรงนะ บีบเบาๆ ใช่
ขี้ยังเนี่ย
เอาถามน้องซิขี้หรือยัง
ยัง
<laughs> คิตตี้
โอ๊ะ นี่ขี้
<laughs> ใคร
คิตตี้ขี้กี้
เหรอ
มันขี้
ยังไม่ขี้
ขี้แล้วไหนดูสิ
อะดมดมหรือ ดมตูดคิตตี้สิ เหม็นไหม กินยังไงมีกลิ่นไหม โอ้คิตตี้ขี้เหรอ
ขี้
ตายแล้ว
น้องๆดูนั่น
โอ้
อี
โอ้ตุ๊กแกเหรอ
ตุ๊กแก
นู้นอยู่บนเสานู่นครับ สุดๆหัวมุมครับ จะโดดลงมาหาเด็กดื้อใครเป็นเด็กดื้อนะ
ไม่มี
มีไหมนะ อย่าไปทำน้องแรงอย่าไปทำน้องแรงเราเบา
พี่ว่าตื่นยัง ตื่นยังเนี่ย
ๆอย่าไปทำน้องแรงเบาๆเบาๆยังดูหน้าน้องสิ
ตื่นยัง
จุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้วโอ้ตายจุ๊บน้องบ่อยจังเลย
ตื่นยังยัง ตื่นยัง
ตายแล้วแม่เขามาแล้ว
ไม่เก๋ ตอนนี้น้องเห็นน้องมันดิ้นอ่ะ
มันดิ้นเหรอ น้องบอกห่วงฟองหรือเปล่านะ
แสดงว่าน้องตื่นแล้ว แม่เก๋ จะทำอะไรน่ะ ห้องน้ำ
เธอจะทำอะไรเธอ
นอนเฝ้า
อ๋อนอนเฝ้าคิตตี้อ่ะร้องเพลงกล่อมน้องหน่อยเร็วเอาเร็วๆเป็นพี่ชายนอน
ที่อยู่นี่แหละ
โอเค
น้องที่อยู่นี่แหละ
โอเคอ่ะนอน อ่ะตุ๊กแกเอ๋ยสิกล่อมน้อง ร้อง ร้องกล่อมน้องสิ ตุ๊กแกเอ๋ยยังไงเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอาไม่กล่อมคิตตี้เหรอ
ลูกอะไรเนี่ย
อ่ะตุ๊กแกเอ๋ยก่อนอ้าว
น้องจะนอนอยู่ที่กี่
พออย่าไปใกล้น้อง โอ้หอมน้องอีกแล้วหอมน้องอีกแล้วโอ้
ตื่นตับ
โอ้โห โอ้โห
ในเราปุกเกีย
อ่ะร้องร้องตุ๊กแกเอ๋ย
มันไง
โอ้โอ้อย่าไปใกล้น้องอย่าไปใกล้น้องอย่าไปทับน้อง โอ้หอมน้องอีกแล้วหอมน้องอีกแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้หยอกน้องหยอกน้องโอ้ หยอกน้องสิดูสิ โอ้ คืนนี้นอนนี่ไหม
ไม่
เอาทำไมไหนบอกจะเฝ้าน้อง
รำคาญ
รำคาญอะไร
รำคาญคิตตี้พูด
โอ้ย
รำคาญ
คิตตี้ยังพูดไม่ได้เลย
คิตตี้พูด
โอ้อาหลับเอเอเลยเอ
ไหนเราจะร้องเพลงกล่อมน้องกล่อมยังไงนะ
ตุ๊กแก
ลองร้องให้ฟัง
อ่ะตบถูน้อง
ปี
ตบถูน้องเบาๆ
ปี
โอ้ยดูสีหน้าน้อง รู้สึกว่าเพลงตุ๊กแกน้องจะชอบหรือเปล่าไม่รู้อ่ะลองตุ๊กแกเอ้ยสิโอ้หอมอีกแล้วหอมอีกแล้ว โอ้ยช้ำหมดแล้วช้ำหมดแล้วพอแล้วพอแล้ว
แต่น้องมีไฟเปล่า
เออมีไฟไหมมีไฟแบบอ่องเปาไหม โอ้แล้วคิตตี้ดิ้นแล้ว
ไหนอะ และเกลูกเธอดิ้นแล้ว
ทำไมถึงดิ้นล่ะ ฮะเธอกินตับพี่เปาหรือเปล่า
ไป
เบาๆเบาๆทำไมเธอต้องไปเหลือกตา โอ้โห
ฉัน
หอมน้องบ่อยจังเลย
มันไปถึง
ดูตุ๊กแก
แต่
เดี๋ยวน้องจะตื่นเดี๋ยวน้องจะตื่นเบาๆเบาๆเบาๆนี่ครับ เนี่ย เอ๊ะ
อีตุ๊กแกเอ้ย
อ่ะทุกทูดด้วยนะอ่ะ
หันตูด
ร้องด้วยร้องด้วย
หันมา
อ่ะ
ตุ๊กแกเอ้ย ตัวอะไร ตื่นยังไงฮึ
เอาก็ตุ๊กแกเอ๋ยก่อนเอาหอมอีกแล้ว โอ้ย เธอเลียน้องหรือเปล่าแอะ เลียน้องทำไมเนี่ยอั่งเปาดูน้ำลายเต็มหน้าน้องเลย อี เป็นก้อนเลย พอพอ อย่าไปทำน้องแบบนี้ไม่ดีไม่ดี พอนะพอนะ
น้องตื่นยังอ่ะ
ยัง พูดละ โอ้ อย่าไปกัดน้องนะ น่ากลัวจังเลยเธอเนี่ย
น่ากลัว ฉันไม่คุย
โอ้ยตายตาย
ฉันก็ขี้สิ ฉันก็ขี้ใส่ตัวเอง ฉันก็ไม่รู้สึกตัว
โอ้ยตายแล้วไปแล้วคิตตี้ไม่ไหวแล้วพี่เปาเนี่ย
โอ้ยังไม่ไหว ยังไม่ไหวแล้ว
แอะแอะ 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 โอ้ยปากนางสวยมากดูดิ ไม่ต้องทำปากกระจับเลย อย่ากวนน้องเอาไปแล้วสวัสดีครับ
โอ้ยังไม่ไหว
bye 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 ก่อนพี่เปา bye bye สวัสดีครับไปแล้วครับฝากกดติดตามช่องอะไรครับ พี่เปา
BB พี่ BB อั่งเปากับ BB คิตตี้
กดไลค์อะไร
กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
ด้วยนะครับ
บายบา
bye bye สวัสดีครับ
ย